ตั้งแต่เกิดจนแก่ ชีวิตคนเราแบ่งได้เป็น4ช่วง วัยเด็กตั้งแต่เกิดจนถึง7ปี วัยเรียนตั้งแต่7ปีถึง25ปี วัยทำงานตั้งแต่25ปีถึง55ปี วัยชราตั้งแต่55ปีขึ้นไปจากสถิติในวัยเกษียณพบว่า 1% เป็นมหาเศรษฐี 5% เป็นเศรษฐี 20% เป็นคนพอกินพอใช้ 74% ยังต้องทำงานตอนแก่ แล้วเส้นทางชีวิตในวัยเกษียณของคุณ คุณจะวางไว้ที่ใด ตรงจุดใด กี่ครั้งแล้ว ที่คุณต้องลำบากออกจากบ้านไปทำงาน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี แต่ชีวิตคุณก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กี่ครั้งแล้ว ที่คุณต้องถูกเอารัดเอาเปรียบ จากสินค้าที่มีราคาแพงแต่คุณภาพต่ำ กี่ครั้งแล้ว ที่คุณต้องเจอกับสินค้าที่แอบปลอมปนด้วยยาและสารเคมีอันตราย กาลเวลาที่ผ่านไป วันแล้ววันเล่า ในชีวิตของคุณ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าเมื่อไหร่คุณจะสบายเสียทีมีเงินมีทองมากพอหรือไม่ต้องลำบากมากไปกว่านี้ คุณอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีเงินพอใช้ในทุกๆวัน และมากพอที่จะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศตามที่ใจคุณต้องการ แล้วชีวิตของคุณจะต้องมีอีกสักกี่ครั้งจึงจะได้พบโอกาสที่ดีและง่าย พอที่จะสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง อาชีพที่คุณทำอาจทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่อาจจะไม่สร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้ เพราะหากอาชีพที่คุณทำสามารถเปลี่ยนฝันของคุณให้เป็นจริง คุณคงสำเร็จไปนานแล้ว ฝันที่คุณคาดฝันไว้คงไม่ต้องรออีกต่อไป หากคุณยังไม่รู้ว่าชีวิตกำลังจะเดินไปทางไหนและต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ คุณอาจกำลังมองหาเรา เพราะนี่คือโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเวลาอันสั้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และสร้างฝันกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบ